เรื่องดีเรื่องเด่นของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2568 นี้จะเป็นยังไงวันนี้รวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่งสิ่งที่รวีเล่าให้ฟังก็จะมีเรื่องของ general ค่ะ เรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวัง แต่อย่าให้รวีพูดเลย ถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันแปลว่าคุณจะต้องมีความวิตกกังวลกับมันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีก็จะพูดไม่มีรวีก็ไม่พูดนะคะไม่พูดปิดปาก <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยด้วยความที่ดาวพุธกับดาวพระเกตนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวพุธกับดาวพระเกตในตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าคุณมีความสามารถสื่อสารกับ อะไรแปลกๆนะคะอะไรแปลกๆได้โดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะ มีดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพวินาศนะคะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์อยู่ในภพวินาศเนี่ย มันแปลได้ว่าคุณมีเซนส์แรงมากเป็นพิเศษนะคะ เซนส์แรงมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ คนธาตุน้ำเนาะไม่ว่าจะเป็น กรกฎค่ะ พิจิกเนาะแล้วก็มีน3ราศีเนี้ยเป็นคนที่มีเซนส์สูงอยู่แล้ว ซึ่ง ถ้าลงมาอีหลอบเนี้ยแปลว่าคุณนะคะถามว่ามีเกณฑ์ถูกหวยไหมเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานะคะ หรือคุณฝันอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเอ๊ะมันจริงไม่จริงมันใช่ได้หรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมไม่ต้องสงสัยนะคะคำตอบนั้นหรือว่าฝันนั้นนะคะไปตีความได้เลยค่ะ คือว่ามันจะเป็นคำตอบที่เหมาะเฉพาะสำหรับคุณนะคะ only you เนาะไม่สามารถที่จะมีใครมาแทนที่ได้ไม่ต้องดูดวงด้วยเป็นเซนส์ของคุณเลยนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเนาะเวลาฝันอะไรก็ลองไม่ได้เครียดนะคะ คือแบบฝันแบบลอยๆสบายๆแบบฝันมาอุ๊ยโอ้โอเคเนาะอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะตอบปัญหาในชีวิตคุณได้หรืออีกความหมายหนึ่งค่ะ คุณมีความสามารถที่จะสื่อสารในการ manifest ของคุณได้ คือการ manifest เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่นะคะ เป็นเรื่องที่ใหม่ ในช่วงยุคพศนี้ แต่จริงๆแล้วการ manifest อะค่ะมันคือการตั้งจิตอธิษฐานแล้วสื่อสารออกไปกับจักรวาลเนาะดังนั้นเนี่ยในปีนี้ในช่วงเดือนนี้ก่อนละกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎสามารถ manifest อะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ให้เกิดขึ้นได้นะคะ การ manifest เนี้ยรวิให้ key note ไว้อย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ความเครียดนะคะ การ manifest คือการสื่อสารด้วยความรู้สึกว่าฉัน joy ฉันสบายอย่างเงี้ยคือเอาออกมาพูดอะมันบรรยายอะมันไม่รู้หรอก แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราสื่อสารกับจักรวาลเราควรจะสื่อสารในระดับของความรู้สึกนะคะ เช่นอะไร เช่น คุณไปเดินในสวน หรือว่าคุณไปเที่ยวนะคะ กับครอบครัว หรือว่าทำกิจกรรมที่คุณมีความสุขจำ feeling นั้นเอาไว้อะค่ะจำ feeling นั้นเอาไว้ feeling นั้นนะคะคือ feeling ที่ใช้ในการ manifest เมื่อไหร่ที่คุณ joy เมื่อไหร่ที่คุณ happy นะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข เขาเรียกว่า feel แล้วก็จำ feel พวกนั้นไว้อะค่ะจำความรู้สึกต่างๆนั้นไว้แล้วก็มาใช้ในเรื่องที่คุณ manifest แต่คนส่วนใหญ่มักจะตกม้าตายตอนที่เราเหมือน manifest แล้วก็เหมือนเครียดอะค่ะถามว่ารวิทำไมถึงรู้เพราะว่ารวิก็เคย manifest แบบเครียดๆเหมือนกันแล้วมันก็ไม่ได้ถามว่าได้ไหมต้องบอกว่าได้ไหมด้วยความยากลำบากนะคะเพราะเราว่า manifest เนี่ยมันเป็นเรื่องของความ joy ความสบายแต่ว่ารวิก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือรวิมีความพยายามแล้วก็วินัยอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยมันแบบเหมือนพูดง่ายๆว่ารวิบังคับตัวเองให้ได้มันมาแต่กว่าจะได้เนี่ยมันเหน็ดมันเหนื่อยในใจนะคะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเบาๆสบายๆนะคะผสมกับวินัยแบบไม่ได้เคร่งเครียดมากนะคะก็จะทำให้คุณ manifest ได้อย่างมีความสุขค่ะอุ๊ยเหมือนสอนการ manifest เลยเพราะอะไรถึงต้องพูดอันนี้นะคะเอาไปใช้กันดูเนาะต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคือคุณจะใส่ใจนะคะคุณจะใส่ใจในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษนะคุณจะขยันทำงานมากเป็นพิเศษกระตือรือร้นนะคะในการหาเงินมากเป็นพิเศษนะคะแต่อย่าใจร้อนอย่าใจเร็วนะคะอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครทำงานเพื่อหาเงินหรือว่าคิดถึง benefit หรือว่าผลตอบแทนเป็นหลักนะคะต้องบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเหนื่อยใจมากเป็นพิเศษนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าการจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ยมันยากเหลือเกินนะคะแต่ผลสรุปบทสุดท้ายนะคะด้วยความที่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็น ดาวอังคารตรงนี้จะสื่อถึงเรื่องของการงานนะคะการทำงานทุกบาททุกสตางค์ที่คุณแบบหวังไว้นะคะตอนแรกมันอาจจะดูได้ยากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยมันจะได้มาและเป็นก้อนที่ใหญ่เป็นอะไรที่สมน้ำสมเนื้อนะคะดังนั้นอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะนะแล้วก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะดูปากรวีนะอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนค่อยๆทำไปนะคะความเติบโตการเจริญรุ่งเรืองของคุณในช่วงนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เติบโตเช่นกันค่ะแต่การเติบโตของคุณเนี่ยมันจะได้มาด้วยเหตุการณ์ที่แบบคุณรู้สึกมันยากนะคะดังนั้นเนี่ยรวีก็ต้องบอกกับคุณอีกครั้งว่าอย่าใจร้อนอย่าคิดว่าทุกปัญหามันไม่มีทางแก้นะคะทุกปัญหามันมีทางออกแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดมากๆเลยมันทำยังไงก็ไม่โตสักทีทำยังไงก็ไม่สบายใจนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากโดยเฉพาะกับเรื่องของคู่ครองเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปนะคะก็ปล่อยเขาไปก็มาดูแลตัวเองมา self-care ตัวเองนะคะมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็อิ่มเอมกับความที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากได้แล้วก็ค่อยๆ manifest เข้ามานะคะสำหรับชาวกรกฎค่ะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะคะ และสิ่งที่ต้องระวังนะคะ เป็นสิ่งที่รวิบอกว่าอย่าให้เซดเลยนะคะ อย่าให้เซดเลยเนาะสิ่งที่รวิพูดไปทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการ manifest ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าหาได้อย่างยากลำบากเนี่ยรวิจะบอกว่าในเรื่องของการ manifest ไม่ว่าคุณจะ manifest อะไรเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกสงสัยในตัวเองอย่างมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นอรินะคะ คอยมารบกวนจิตใจของคุณค่ะทำให้การ manifest เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ รวิก็ เล่าให้ฟังขำๆแล้วกันค่ะว่าการทำอะไรที่เรารู้สึกยากเนี่ยนึกถึงความเป็นจริงเนาะการทำอะไรที่เรารู้สึกยากเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะไปใกล้มันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันยากแต่มันจะได้ผลลัพธ์ที่ตอบแทนที่ดีเนี่ยเราก็มักจะก้าวข้ามมันไปได้ค่ะและเห็นใครนะคะเห็นคู่แข่งขันคนไหนเนี่ยที่เขาแบบอยู่ใกล้ๆเราแล้วคือใจมนุษย์เนาะมันเผลอไม่ได้หรอกมันก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยแล้วคิดว่าเอาตัวเราไปแข่งนะคะซึ่งการเอาตัวเราไปแข่งอะถามว่าดีไหมมันก็ดีมันในเชิงของการที่เราอะค่ะสามารถวัดระดับของเราได้ว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองไปจุดไหนเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามองคนอื่นแล้วมันเครียดนะคะมองคนอื่นแล้วรู้สึกว่ามันตัวเองเนี่ยมันย่ำแย่เหลือเกินนะคะทำไมไม่ไปไหนสักทีเนี่ยรวิก็แนะนำนะคะว่าให้มองเขาเนี่ยเป็นครูนะคะให้มองเขาเป็นครูแล้วก็ค่อยๆนะคะแบบถ้าเกิดว่าเราชอบเขาเนี่ยเราก็ค่อยๆดำเนินรอยตามเขาไปนะคะดำเนินรอยตามเขาไปอย่าไปขัดตัวเองว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องบังคับไม่ต้องนะคะมันจะทำให้การ manifest ของคุณเสียหายนะคะสำหรับชาวกรกฎฝากไว้ในเดือนนี้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนของจิตวิญญาณสำหรับชาวกรกฎเลยทีเดียวรวิเลยพูดเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณซะส่วนใหญ่นะคะส่วนเหตุการณ์ถ้าเกิดว่าเหมือนใคร manifest ดีแล้วนะคะจิตวิญญาณเราดีแล้วนะคะแล้วก็อยากที่จะรู้เรื่องราวต่างๆอื่นๆที่จะทำให้คุณนะคะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้เนี่ยก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์นะคะที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะส่วนในเดือนหน้าในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกด Follow รวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีไว้ที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ในเดือนมิถุนายนรวิลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ